ที่บ้านเหล่าใหญ่ อำเภอกุฉินารายณ์เป็นชุมชนชาวผู้ไทยที่ยังรักษาศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ทั้งภาษาถิ่น การแต่งกาย ศิลปะหัตถกรรม ยิ่งไปกว่านั้น ชาวเหล่าใหญ่ยังนำงานหัตถกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ มาสร้างให้กลุ่มเข้มแข็ง และสร้างรายได้แก่ชุมชนด้วย
ผู้หญิงนะมันเป็นเชื้อสายผู้ไทยนะเมื่อโตขึ้น เมื่อเติบเฮินนะ ละหัดทอผ้าหมดสุขนทอผ้าเป็นหมด ก่อนแต่งงานแต่เก่ามันไม่ได้เห็นหนังสือเนาะ ผู้หญิงนี่จะต้องหัดทอผ้ามันเป็นของโบราณที่เฮาละอนุรักษ์ของพ่อแม่ปู่ย่าตานายเฮาเอ็ดมาไว้เฮอ แล้วกับบ้านนี้เฮาละมาแปลเฮอมันเป็นเงิน แล้วก็มันก็ได้ความจำเป็นเพราะว่า เฮาเฮาเอ็ดแล้วก็ได้ขายและได้เงินและเป็นการสร้างรายได้ เฮาเฮออันไทยบ้านเอ็ดเฮอไทยบ้านได้รายได้ จากการขายผลิตภัณฑ์สมนี้นะ เอ็ดแล้วก็ได้ขายดีอยู่
ด้วยความเป็นสังคมเล็กๆ คนเหล่าใหญ่จึงรวมตัวกันได้อย่างเหนียวแน่น มีความเอื้อเฟื้อและแบ่งปันกัน ทั้งในด้านความรู้และสิ่งของ เป็นผลให้การดำเนินงานของกลุ่มเครือข่ายผ้าพื้นเมืองเหล่าใหญ่ ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันว่าเรียนอ้ายเดือนพี่เดือนสาม
คิดว่าหัวใจหลักคือการเรียนรู้นะว่าถ้าพี่น้องมีองค์ความรู้มีความเชื่อมั่นตัวเองแล้วก็ มี การแลกเปลี่ยนภูมิปัญญากันนี่ผมว่า จุดหนึ่งที่จะการ ที่จะทำให้พัฒนาต่อไปคือ เราเราเห็นองค์ความรู้เราเห็นความเชื่อมั่นของชุมชนแล้วก็ เห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ว่าพี่น้องมีส่วนร่วมจริงนะครับ
กาฬสินธุ์ในวันนี้มีชุมชนที่กำลังขยายเป็นเมืองใหญ่หลายพื้นที่ เช่นที่อำเภอสมเด็จ ซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างชุมชน ความสะอาดของตลาดจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกฝ่ายต้องตระหนัก เพราะจะมีผลต่อสุขภาพโดยรวมของคนในชุมชนด้วย โครงการวิจัยและพัฒนาชีวิตสาธารณะท้องถิ่นน่า